ที่กำลังเดินทางมา สิ่งก็ดีที่เดินทางเหนือก็ดีที่หลบอยู่ตามใต้ต้นไม้หรือว่ากำลังสนทนาธรรมปฏิบัติธรรมอยู่
กลับไปนี่หลับเลยนะเนี่ยหลับสนิทเลยนะเนี่ย
เฉลิมฉลองวิสาขบูชานะ
ชอบไหม ชอบไหมลูก ยาชอบไหมครับ เลอานั่งนั่งทำไมลูกเมื่อยเหรอ
อ๋ออันนี้ก็ไม่ได้รอบคอบมากใช่ไหมคนนี้
ไหวปะ
หนูงั้นหนูไปไปอันนี้แล้วกัน
ไหวไหม
นั่งนี่นั่งนี่แล้วคือไปไหนอะ
นั่งนี่ นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละไม่ไปแล้ว ระวังตกรูนั่งดีๆครับ ตกตกนะนั่งนั่งกับป๊าป๊า นั่งนี่ครับ เก่งมาก
งั้นหนูจะวิ่งต่อ
อืม
ไปเดินต่อ
อ่าเลยอ่าขึ้นรถ ตามพี่ม่อนเลย ไป
ไปอีกมีสะพานแล้วทำไงเอ่ย
โอ้ยทำไม
จะกิ้งลงมาไหมเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยกล้อเล
<laughs> ฉลาดเว้ย
ย
เก่งเว้ย เออใช้ได้ใช้ได้เว้ย
แล้วจะลงสะพานได้ไหมเนี่ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แล้ว ทำยังไงดีนะ เอา ทำยังไง เราจะลงสะพานด้วยความรวดเร็ว
เออ เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง รู้ว่าทางไม่ไว้ใจป๊าป๊า
ย้อนกลับไหม
ไปไปทางนี้ดีกว่าปะ
กลับรถกลับรถ
ไหนกลับรถทำไง
พี่มอน ไปนี่ไปนี่แล้ว
ได้
ระวังตกท่อ
ระวังครับระวังครับเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งดอกเรียบร้อย
ว่าแล้ว
บินเป็นหนูให้ไอ้นี่เลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เออ เจ็บไหม พี่อามีแผลที่ไหน ตรงนี้หรอเจ็บไหม ร้องไห้เลยเปล่า
ไม่จับไม่จับไม่จับ
โอเคนะสู้ป่ะสู้ต่อป่ะ ไปต่อป่ะ เจ็บนะแล้วเราจะไปต่อไหมหรือกลับบ้าน เจ็บนะโอ
กลับบ้านไหม้ กลับบ้านป่ะ
โอเคเราไปเที่ยวต่อไหม ไปเที่ยวต่อป่ะ <laughs> ไม่สนใจ ไม่สนใจเลย แก้ปัญหาได้ดีเว้ยเฮ้ยเออเก่งเว้ยเอาเอายังไงยังไม่ถึงเลยเอาเอาเอา
ไหลเดี๋ยวไหล
เอาเอาไหวไหมโอเค
ระวังตกน้ำนะเดินตรงๆไปตรงๆครับ
มาอีกรอบขาลง ลงทำไง ปล่อยรถมาเลยเหรอให้รถมาก่อนเหรอ ให้รถมาก่อนอ๋อโอเคมาเลยเอาจับมือหมามาก็ได้มา จับมือไหม โอเค โอเคเดินนะช้าเดินจับมือกัน
เอา
เอาละเริ่มไม่เริ่มไม่เดินไม่อะไรทั้งยังทั้งนั้นแล้วตอนนี้ โอเค ถือไม่ได้ถือไม่ได้
โต